ฮาวายกับร็อกซี่สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะที่ฮาวายกับร็อกซี่จะอยู่ที่นี่ท่านผู้ชมก็มาชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วค่ะ เหลือเวลาอีกแค่สองชั่วโมงเท่านั้นท่านผู้ชม เราก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ก็หลังจากตรงนี้ไปก็จะขับรถกลับบ้านเลยค่ะท่านผู้ชม และเนื่องจากว่านะคะในตอนกลางวันเนี่ยฮาวายก็เห็นเค้กนะคะซึ่งเป็นขนมเม็กซิกันนะคะชื่อว่า funnel cake นะคะกลางวันก็ไม่ยอมซื้อกลางคืนหัวค่ำเนี่ยโอ้โหคนต่อแถวนานมากค่ะสู้ไม่ไหวนะคะแต่ฮาวายก็หาที่สงบสงบในการซื้อเจอท่านผู้ชมเดินหลายรอบก็อย่างนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยคนเยอะมากมากด้านหลังดูสิคะไม่มีคนเลยนะคะพอฮาวายเนี่ยไปถึงนะฮาวายก็เป็นคิวต่อไปเลยแบบไม่ต้องรอท่านผู้ชมฮาวายก็สั่งปั๊บได้ปั๊บเหมือนโกหกนะคะที่นี่คือจะทอดไม่หยุดเลยนะคะสังเกตทางซ้ายมือนะท่านผู้ชมคนจะทอดก็ทอดไปท่านผู้ชม ก็สงวนราคาอยู่ที่สิบเหรียญนะคะท่านผู้ชมธรรมดาแล้วเนี่ยถ้าเป็นที่ปกติแล้วก็จะขายประมาณห้าเหรียญค่ะก็จะไม่แพงมากไปกว่านี้นะคะท่านผู้ชม คือมันแหมไม่รู้จะพูดยังไงแป้งทอดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็โรยด้วยไอซิ่งค่ะ แล้วฮาวายขอสารภาพเลยนะคะว่าเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำไปนะคะก็ซื้อ corn dog กลับบ้านด้วยค่ะแล้วก็ซื้อไอ้ funnel cake ค่ะแล้วส่วนที่ฮาวายภูมิใจมากๆเลยนะคะคือร็อกซี่นะคะร็อกซี่เนี่ยเป็นเด็กดีเอาง่ายๆนะคะ กับคนอื่นเนี่ยคือดีมากๆเลยนะคะฮาวายก็จะไม่ให้เห็นฮาวายนะคะเพราะว่าถ้าเขาเห็นฮาวายเนี่ยสังเกตนะเขาจะถลาเข้ามาเลยค่ะเขาจะเดินมาหาฮาวายก่อนนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่านะมีคนเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กๆตัวเล็กๆนะคะมาขอมือร็อกซี่นะให้แตะนะคือมันจะมีอยู่ช่วงท่านผู้ชมฮาวายก็มัน มันเก็บภาพไม่ทันจริงๆนะคะเด็กๆต่อแถวกันนะต่อแถวแล้วก็ให้ร็อกซี่เนี่ยจับมือทุกคนเลยนะคะแล้วก็ทุกคนก็มีความสุขนะคะแต่เราก็ไม่ไว้วางใจท่านผู้ชมนะคะร็อกซี่ก็จะผูกติดกับรถไว้นะคะจะมีที่ผูกเอาไว้นะคะท่านผู้ชมก็จะให้เขาอยู่เป็นอิสระในแบบเท่าที่เราจะทำได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ใจเขานะท่านผู้ชมฮาวายเนี่ยบอกตามตรงนะถ้าเผื่อว่าฮาวายจูงเองแล้วมีคนมาขอจับเนี่ยฮาวายจะรู้สึกว่าฮาวายจะเครียดนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าร็อกซี่จะจะเป็นยังไงท่านผู้ชมแต่ว่าตั้งแต่ฮาวายเลี้ยงร็อกซี่มาแล้วก็ตั้งแต่ร็อกซี่มาอยู่กับเรานะคะร็อกซี่ไม่เคยกัดใครเลยค่ะมีแต่จะเล่นกับฮาวายแรงๆแล้วก็เผลอกัดแขนบ้างอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ทุกคนจะรักร็อกซี่หมดนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยแค่เดินเข้ามานะคะ คือมาขออนุญาตจับหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขออนุญาตนิดนึง แต่ละคนก็เข้ามา แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเอ็นดูร็อกซี่เป็นพิเศษท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนก็ตามนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ใส่ชุดสีกรมท่าออกแนวดำๆนิดนึงนะคะ ให้ความเมตตากับร็อกซี่มากเลยนะคะ แล้วก็ให้ความเอ็นดูกับร็อกซี่ในทุกๆครั้งค่ะ แต่วันนี้เนื่องจากว่านะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ร็อกซี่เข้างานกะดึกนะคะ ก็ แต่ละคนน่ะก็มีความคึกคักเป็นพิเศษท่านผู้ชม เพราะว่าทุกคนก็ทำงานเป็นวันสุดท้าย แล้วก็แต่ละคนเนี่ยอยู่นอกเมืองกันหมดค่ะ ขับรถก็แล้วแต่นะคะ ห้าชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง สิบสองชั่วโมง อะไรก็ว่ากันไปท่านผู้ชม เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ที่วันนี้เนี่ยมีการละเล่นนะคะ เหมือน มีงานวัดก็แล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นงานของทางโบสถ์นะคะท่านผู้ชม ทำให้หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้คึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม เป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านโบราณนะคะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่เรียบง่ายจริงๆค่ะ หลายๆคนนะคะ ให้ความรักความเอ็นดูร็อกซี่จริงๆนะคะ ร็อกซี่เนี่ยเขามีความสุขมากๆเลยนะคะ อันนี้สองท่านนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่ฮาวายเห็นนะก็จะประมาณสักยี่สิบท่านนะคะ ถามว่ามีเหตุการณ์ระทึกใจไหมมีท่านผู้ชม แต่ฮาวายเนี่ยเล่าไปแล้วนะคะ แล้วก็ โดนสั่งค่ะ โดนสั่งบอกว่านะคะ มันเป็นเรื่องของทางราชการ ไม่สมควรที่จะมาเล่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฮาวายเนี่ย ไม่ได้อยู่ในตรงนี้นะคะ ฮาวายคิดว่านะ ฮาวายทำ ท่านผู้ชม เพราะว่าหลายๆครั้งนะคะ ที่ฮาวายเห็นนะ แล้วก็ไม่มีคนเบรกฮาวาย ฮาวายทำ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราสมควรจะนำเสนอ แล้วก็มันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่เนื่องจากว่าท่านผู้ชม เมื่อเราโดน เรียกมาคุยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปดื้อดีกว่านะคะ ดีที่สุดค่ะ ก็นำเสนอ Roxy Friendly แบบนี้ไปนะคะท่านผู้ชม พอเขาเห็นฮาวายเห็นไหม หันหัวมาหาฮาวายเลยนะคะ ฮาวายก็พยายามยืนไกลๆท่านผู้ชม แต่ Roxy นะคะ ก็สงบเสงี่ยมดี แล้วก็เป็น เป็นเด็กดีนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาในการทำงานนะคะ Roxy กินขนมเยอะมากท่านผู้ชม มีแต่คนบอกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะคึกคักไม่ยอมนอน ไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าเราให้เขาแบบนี้มาตลอดนะท่านผู้ชม เรากินอะไรก็อยากให้เขากินด้วย แต่ว่าสิ่งที่ฮาวายให้เนี่ย ฮาวายจะมองก่อนนะคะ ว่ามันไม่เป็นอันตรายกับท้องไส้เขาท่านผู้ชม ร็อกซี่ฮาวายสังเกตแล้วนะ ถ้าเผื่อว่ามีซอสที่มีพริกไทย มีกระเทียม มีอะไรมากๆ อะไรแบบนี้นะ ท่านผู้ชมเขาจะรู้สึกว่าเจ็บท้องเจ็บไส้ เราก็จะไม่ให้เขาทานค่ะ ก็คือเหมือน เหมือนไก่ทอดอะ ไก่ทอดโรยด้วยกระเทียมอะไรแบบนี้นะ ก็จะเอากระเทียมออกท่านผู้ชม ฮาวายก็อยากให้เขาลิ้มรสกับอาหารธรรมชาติบ้างนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอย่างเดียว แล้วก็คุณหมอบอกว่าทานได้ แต่ว่าต้องดูด้วยว่าหมาตัวเองเนี่ย allergic อะไรบ้างนะคะ แพ้อะไรบ้างอะไรแบบนี้นะ แต่ฮาวายเนี่ยแน่นอนนะคะ ควบคุมดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ร็อกซี่นะกลางวันนะ โห แอร์เย็นฉ่ำเลยท่านผู้ชม แอร์เย็นฉ่ำอาหารถึงขนมถึงน้ำถึงค่ะ แล้วก็ได้รับความเป็นอิสระแบบสูงมากตามที่เราสามารถจะทำได้ จนทำให้เจ้าหน้าที่บอกว่าร็อกซี่เป็นหมาที่ถูกตามใจเหลือเกินนะคะ หมาตัวอื่นเนี่ยเขาก็ใส่กรงไปแล้วค่ะ เขาอยู่ในกรงหลังรถนะคะ เป็นกรงแคบๆซะด้วยซ้ำไปนะ ร็อกซี่มีเบาะนอนสบายแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ สรุปว่าร็อกซี่มีชีวิตดีดีค่ะ วันนี้ฮาวายกับร็อกซี่ไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ถึงเวลากลับบ้านนะคะ อีกไม่นานนะคะ แต่ว่าต้องขับรถก็อีกหลายชั่วโมงเหมือนกันค่ะ วันนี้ฮาวายไปแล้วราตรีสวัสดิ์ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดีค่ะ สวัสดีค่ะ